เมื่อวานนี้นายกเนี่ยสวมเครื่องแบบกองอาสารักษาดินแดนยศในกองใหญ่นะครับซึ่งเป็นตำแหน่งสูงสุดแล้วก็เป็นยศของรัฐมนตรีมหาดไทยนะครับเดินทางออกจากท่าอากาศยานสองกองบินหกที่กรุงเทพมหานครนะฮะแล้วที่ไปด้วยเนี่ยก็มีทั้งรัฐมนตรีกลาโหมรัฐมนตรีต่างประเทศนะฮะรัฐมนตรีช่วยกลาโหมผู้บัญชาการทหารสูงสุดพลเอกอุกฤษบุญตานนท์นะฮะบุญยตานนท์นะฮะท่านก็ไปนะฮะลงพื้นที่ไปที่โรงเรียนภูมิสรอนนะฮะในจังหวัดศรีสะเกษตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของกองพันทหารราบที่หนึ่งหกสอง
นายกค่ะอันนี้จะไปตรวจเยี่ยมตรงไหนบ้างคะนายกคะ
ใกล้ฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียนะครับในกันทรลักษ์ศรีสะเกษนี่ภาพนายกตอนที่ไปถึงแล้วนะฮะ
ไปภูมะเขือแล้วยังจะไปตรงหัวตามาเลียอยู่ไหมคะ
ซึ่งนายกก็มีการ
ไปทุกที่แล้วก็ยืนยันว่าจะไปที่อุบลด้วยใช่ไหมคะนายกคะ
ทักทายกับเจ้าหน้าที่นะฮะก่อนจะเดินขึ้นรถทหารแบบนี้
ไปไปเยี่ยมทหารใช่ไหมคะ
ซึ่งมีการจัดเตรียมเอาไว้เพื่อเดินทางไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการห้วยตามาเรียใกล้ๆจุดที่จ่าเทิดศักดิ์เหยียบกับระเบิดไปนะฮะซึ่งนายกก็พูดสั้นๆบอกว่าเดี๋ยวจะไปตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการที่ห้วยตามาเรียนะครับซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุที่
ค่ะ
จ่าเทิดศักดิ์ได้รับบาดเจ็บจนขาขวาขาดและเดี๋ยวจะไปภูมะเขือต่อด้วยนะฮะนี่นะครับคุณผู้ชมฮะซึ่งนายกก็ไปถึงแล้วนะฮะ ฐานปฏิบัติการอินทุมานนะฮะหรือว่าตรงภูมะเขือด้วยนะฮะ นี่นะครับแล้วก็รับฟังรายงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของอะไรที่ยังขาดแคลนนะฮะเห็นบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยจะเป็นเรื่องของการสื่อสารนะฮะที่ยังขาดแคลนเพราะว่าพื้นที่บางบางพื้นที่เนี่ยสัญญาณเข้าไม่ถึงนะครับนายกก็เลยให้ฝ่ายความมั่นคงประสานตำรวจเพื่อขอของกลางที่สิ้นสุดคดีพวกเครื่องส่งสัญญาณสแกมเมอร์อะไรพวกนี้นะฮะมาให้ทหารแนวหน้าได้ใช้ครับซึ่งทหารก็ยืนยันว่าไอ้เครื่องมือแบบนี้ก็สามารถใช้กับพื้นที่นี้ได้ดีหลังจากนั้นนายกก็รับฟังรายงานจุดที่ทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดนะครับโดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบว่ามีการวางระเบิด พี เอ็ม เอ็น สอง ถึงสี่ทุ่นนะฮะ ห่างกันประมาณหนึ่งเมตรวางเป็นสี่เหลี่ยมนี่นะครับซึ่งสามทุ่นที่เหลือเนี่ยที่เราไปเจอตอนหลังหลังจากจ่าเทิดศักดิ์ไปเหยียบไอ้ทุ่นนั้นมาแล้วนะฮะตอนนี้ทำการเก็บกู้มาแล้วนะครับเป็นของใหม่ฮะยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์เป็นของใหม่แล้วมีการนำมาวางแสดงให้นายกเห็นกับตาไปเลยทีเดียวนะฮะซึ่งนายกแน่นอนพอเห็นระเบิดปั๊บสีหน้าก็ อ่ะดูสีหน้าท่านนายกนะฮะนี่นี่โฆษกรัฐบาลก็ไปด้วยนะฮะคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรตินะครับ เนี่ยนายกเนี่ยไปจิ้มจิ้ม พี เอ็ม เอ็น สอง นะฮะนี่ของใหม่ทั้งนั้นนะครับซากสงครามจะไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้นะ พี เอ็ม เอ็น สอง นี่รุ่นใหม่นะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้เราไป
เนี่ยดูสีหน้านายกอ่ะลองดูบรรยากาศช่วงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ
เราวิเคราะห์ว่าวางวันที่แปดครับ
มีอยู่สี่ทุ่นทั้งหมดครับ
อ๋อมีสี่
ครับ ครับเมื่อวานนี้เข้าไปพร้อมชุด
แล้วเราก็ เราเจอเจอทั้งสามทุ่นที่เหลือไหม
เจอครับเจอทั้งหมดครับ
อยู่ใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกันห่างกันประมาณเมตรนึงครับ
อ๋อวางไว้
นี่อันนี้ครับ
เรียงเลย
อันนี้คือที่เหยียบครับ
อ๋อเบอร์แต่ละเบอร์คือที่มีทุ่น
อันนี้ ใช่ใช่ครับ นี่ครับคือตัวจุดที่เหยียบ ก็ไปเจออีกสามทุ่นครับรวมหมดเป็นสี่ทุ่นเมื่อวาน ใช่ครับ
ก็แสดงว่าเพิ่งมาวางป่ะ
ใช่ครับ
เพราะเรา
เราเข้าพิสูจน์ทราบจุดเกิดเหตุแล้วเราดูร่องรอยบริเวณดินรอบข้างสามทุ่นนี้มันเพิ่งโดนรบกวนใหม่ๆครับ
เรา
ดินหลวง
รอยรากไม้รากอะไรก็เพิ่งโดนตัดใหม่ๆครับ
นี่นะครับอ่ะหลังจากตรวจเยี่ยมฐานปฏิบัติการภูมะเขือแล้วนะครับก็มีท่าน แม่ทัพเติงนะฮะแม่ทัพภาคที่สองพลโทวีรยุทธ์รักศิลป์นะฮะก็รายงานสถานการณ์ให้ท่านฟังนี่นะครับซึ่งนายกก็เลยพูดกับทหารนะฮะบอกว่ามันก็ชัดเจนแล้วล่ะครับฝ่ายตรงข้ามละเมิดเราเราก็จะทำสิ่งที่สมควรทำขอให้คำมั่นกับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะดูบรรยากาศช่วงนี้อีกท่อนหนึ่งฮะ
ที่จะ ยอมนะครับ เราจะไม่มีวันที่จะ ยอมนะครับ เสียเปรียบ หรือยอมเสียดินแดน นะครับ และ ต้องไม่ยอมให้พวกน้องเป็นอะไร เราจะเร่ง แก้ปัญหาทั้งหมดให้เร็วที่สุด นะวันนี้ชัดเจนแล้ว นะครับว่า ฝ่าย ตรงข้าม ได้ ละเมิดสิ่งที่เราตกลงกันไว้ชัดเจนแล้ว เราก็จะ ทำในสิ่งที่ เราเห็นว่า สมควรจะทำ ไม่อยู่ภายใต้ เงื่อนไขใดๆอีกต่อไป นะครับ มันเราเราต้องมีความเตรียมพร้อม อยู่ด้วยกันครับจะมาหาบ่อยๆนะครับ
แสดงความเคารพตรงหน้าวัญญหัตถ์ ยกอก อึบ มือลง
มันก็เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับหลังจากนั้น สิบแปดนาฬิกานะครับนายกก็ไปตรงยอดภูมะเขือนะฮะ ไปตรงยอดภูมะเขือเลยจุดที่เขมรเคยรุกล้ำแล้วยึดเราไปแล้วเราเอากลับคืนมาได้นะฮะแล้วก็แน่นอนนะครับที่จะไม่พลาดเลยก็คือการร่วมร้องเพลงชาติตรงยอดภูมะเขือนั่นเองครับ
ประเทศไทย ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย เป็นประชา ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนไม้ รักสมัคร ที่ไทยที่รักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติเพ เริ่มประเทศไทยทเวพิชัยชโย
หลังร้องเพลงชาติเสร็จนะครับนายกก็ประกาศบอกว่าประเทศไทยเป็นของเรานะครับ
ประเทศไทยเป็นของเราครับ
ที่ที่เรายืนอยู่คือประเทศไทยใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนไทยไม่ได้
ที่ที่เรายืนอยู่ แอบอ้าง
วันนี้ป่วยการที่จะพูดครับ แต่ถือว่าสิ่งที่เราได้มีข้อตกลงกันไว้เพื่อเดินหน้าไปสู่สันติภาพมันจบลงแล้วนี่นะฮะนายกบอกมันจบลงแล้วนะครับที่เคยตกลงกันเอาไว้ไปสู่สันติภาพเนี่ยมันจบแล้ว
วันนี้ป่วยการที่
กลาโหมรับทราบอยู่แล้วว่าต้องปฏิบัติยังไงบ้างเราจะไม่เสียเปรียบกับฝ่ายตรงข้ามและเราจะเป็นผู้กำหนดบทบาทเองไม่ต้องหารือปรึกษาหรือไปขออนุญาตกับใครนะฮะ
ประเทศไทยเป็นของเราครับนะครับแล้วที่ที่เรายืนอยู่นี้ก็คือประเทศไทย นะครับใครจะมาแอบอ้างอธิปไตยเหนือดินแดนของไทยไม่ได้ แต่ว่า วันนี้ป่วยการที่จะพูดเรื่องพวกนี้ วันนี้เราถือว่า สิ่งที่เราได้ มีข้อตกลงกันไว้ เพื่อจะ เดินไปสู่ การมีสันติภาพ มัน จบลงแล้วรัฐบาลไทย ก็จะ ดำเนินการ ในสิ่งที่ เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ สำหรับประเทศไทย เป็นสิ่งที่ประเทศไทยจะทำ โดยที่ไม่ต้องไป หารือหรือว่าปรึกษา หรือขออนุญาตใครเราไม่เคย คิดที่จะ ยอมหรือว่า เสียเปรียบใดๆกับฝ่ายตรงข้ามนะครับตรงกันข้ามเรา วางตัวเป็นผู้กำหนด
นอกจากนี้นะฮะสื่อมวลชนก็พยายามจะสอบถามท่านนายกแหละว่าอาจไอกรณีว่าสมช.ก็มีมติออกมาแล้วนะฮะไฟเขียวในการระงับปฏิญญาร่วมระหว่างไทยกัมพูชาที่จะนำไปสู่สันติภาพก็ว่ากันไปที่ไปลงนามกันมาเนี่ยเมื่อระงับแล้วเนี่ยเราต้องแจ้งไปยังประชาคมโลกไหมนานาประเทศจะว่ายังไงเหตุผลที่ไทยทำแบบนี้อ่ะสหรัฐอย่างทรัมป์เนี่ยมาเป็นสักขีพยานในการลงนามร่วมต้องไปแจ้งให้สหรัฐทราบไหมนะฮะ นายกก็เลยบอกบอกเราเนี่ยเป็น ประเทศอธิปไตยนะเราไม่ต้องรายงานใครทั้งนั้นน่ะ ใครถามมาหากมีความจำเป็นก็จะตอบผมก็จะตอบซึ่งเอกอัครราชทูตสหรัฐ ถามมาที่ผม ผมก็มองว่าผมไม่มีความจำเป็นต้องตอบ นี่นะฮะเพราะว่า เขาไม่ใช่ผู้นำประเทศฮะนี่นายกพูดอย่างนี้นะฮะรัฐบาลก็เต็มที่ครับผมกับพี่น้องทหารไม่ต้องใช้คำพูดใช้สายตาใช้แรงบีบกล้ามเนื้อซึ่งกันและกัน ก็จะเข้าใจดีผมมั่นใจในตัวท่านแม่ทัพภาคที่สองและกองกำลังสุรนารีได้รับแรงบีบขนาดนี้เขาจะทำยังไงต่อนี่นะฮะนายกก็เลยให้สัมภาษณ์ในลักษณะแบบนี้คือพูดง่ายๆฮะนายกไม่ได้สนใจครับว่าสหรัฐจะเข้ามาแทรกแซงหรือเปล่ากับประเด็นที่เกิดขึ้นในตอนนี้ที่ไทยเนี่ยเหมือนกับประกาศระงับปฏิญญาร่วมไปแล้วนี่นะครับในขณะเดียวกันนอกจากไปที่ยอดภูมะเขือนะฮะนายกยังไปเยี่ยม ทางทหารที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์วันที่สิบที่ผ่านมาที่เหยียบทุ่นระเบิดนะฮะจ่าเทิดศักดิ์แล้วก็อีกสามนายนะครับก็มีบรรยากาศตอนที่ท่านนายกเนี่ยเข้าไปเจอจ่าเทิดศักดิ์ซึ่งนอนพักรักษาตัวอยู่นะฮะก็ปรากฏว่าภาพนี้ก็นำมาซึ่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันเพราะว่าหลายคนก็ไปเห็นสื่อก็ไปเห็นนะฮะว่านายกเนี่ยถึงขั้นเหมือนกับเอามือปาดน้ำตาเลยทีเดียวหลายคนก็เข้าใจบอกนายกก็คงจะสะเทือนใจที่เห็นทหารเป็นแบบนี้แต่อีกส่วนหนึ่งก็บอกว่าแหมเป็นระดับผู้นำเนี่ยก็อยากให้มีความเข้มแข็งไม่อยากให้ท่านปาดน้ำตาแบบนี้นะฮะดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนะครับ
ไกลหน่อยครับไกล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 อยู่บนครับ มองที่เป็น ใช้ทุกอย่างครับสองข้าง
เป็นไงพออยู่ว่าแล้วเราก็เราได้ ครับเป็น
นี่นะครับก็ เมื่อได้เห็นภาพแบบนี้อ่ะสื่อก็ต้องถามท่านนายกแหละครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะท่านก็บอกว่า คนเราเนี่ยมีความรู้สึกนะฮะแต่ว่าไม่ต้องให้บรรยายเรื่องนั้นหรอกถามเรื่องงานดีกว่าถามเรื่องงานดีกว่านะฮะท่านก็ไม่ได้ตอบในประเด็นที่เอามือปาดน้ำตาไปนะฮะ นี่นะครับและเจ้าตัวก็ บอกว่าทหารทั้งสี่นายเนี่ยปลอดภัยแล้วนะครับแต่ว่าจะช่วยเหลือทหารที่เสียขาอย่างเต็มที่รวมไปถึงทั้งหกนายก่อนหน้านี้ด้วยนะฮะในเรื่องการที่จะ เข้าไปทำกายภาพบำบัดกับขาใหม่ก็จะดูแลให้อย่างดีที่สุดทั้งเจ็ดนายที่เสียขาเลยนะฮะรวมไปถึงก็มีการช่วยเหลืออีกสามนายที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมฮะ ในขณะเดียวกันเนี่ยรายงานล่าสุดนะฮะทั้งสี่ทหารที่เหยียบกับระเบิดที่ห้วยตามาเรียอาการดีขึ้นแล้วนะฮะทั้งจ่าสิบเอกเทิดศักดิ์สมาพงศ์นะฮะที่ได้รับบาดเจ็บจนข้อเท้าขวาขาดตอนนี้อาการปลอดภัยนะครับแต่ว่าต้อง เอ่อยังคงต้องอยู่ในระหว่างการเฝ้าระวังจากแพทย์นะครับอยู่ทุกระยะเลยแต่ว่าโดยรวมเนี่ยอาการดีขึ้นคือเมื่อวานเนี่ยมันมีรายงานเรื่องท่านติดเชื้อนะฮะก็ต้องผ่าตัดเพิ่มก็ตอนนี้เห็นบอกอาการก็คือทรงตัวแล้วนะฮะดีขึ้นแล้วส่วนนายที่สองคือพลทหารวชิระพันธนานะครับคุณผู้ชมฮะเจ็บที่หน้าอกก็มีบาดแผลที่แขนก็ดีขึ้นแล้วนะครับยังมีอาการเคืองตาอยู่เล็กน้อยส่วนนายที่สามคือพลทหารอภิรักษ์ศรีชมชัยนะครับโดนสะเก็ดระเบิดที่น่องขาขวาอาการก็ดีขึ้นพลทหารอนุชาสุจารีนะครับโดนสารเคมีจากไอ้ทุ่นระเบิดพีเมนสองเนี่ยตอนมาระเบิดมันมีสารเคมีออกมาด้วยนะฮะเข้าตาก็มีอาการเคืองตาอยู่บ้างก็ตอนนี้อาการถือว่าปลอดภัยแล้วทั้งหมดนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าประเด็นที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งไทยก็มีมติจากสมชนายกก็พูดชัดเจนนะฮะว่าระงับปฏิญญาที่ทำร่วมกันเอาไว้นะครับโดยมีประธานอาเซียนนะฮะแล้วก็ ประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยเป็นพยานในการลงนามร่วมกันที่มาเลเซีย ล่าสุดก็เลยกลายเป็นว่านายกมาเลเซียในฐานะประธานอาเซียนอย่างอันวาอิบราฮิมนะครับ มอบหมายให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะฮะเข้าไปดำเนินจัดการเจรจาระหว่างไทยกับเขมรครั้งใหม่นะฮะ หลังจากไทยได้ประกาศระงับปฏิญญาสันติภาพ ลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันวาบอกว่าในช่วงการตอบคำถามรัฐมนตรีนะฮะว่าการตัดสินใจของนายกไทยเนี่ยในการระงับการดำเนินการตามข้อตกลงเกิดขึ้นหลังจากมีรายงานเหตุทหารไทยเหยียบทุ่นระเบิดตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาบาดเจ็บสี่นายเสียขาไปหนึ่งประเด็นนี้ถูกยกขึ้นมาเนี่ยนะฮะแล้วถูกโยงไปว่าเป็นฝีมือของฝั่งกัมพูชาครับ
Bila kita guna
ดังนั้น
dan E V ini
ตัวของนายกไทยอย่างคุณอนุทินจึงกล่าวว่า ตราบใดที่เหตุการณ์เกี่ยวกับการวางทุ่นระเบิดนะฮะเกี่ยวกับการแสดงตัวเป็นปรปักษ์เป็นปฏิปักษ์ต่อกันยังไม่ได้รับการแก้ไขเนี่ยไทยจึงจะชะลอการอนุมัติทุกอย่างเอาไว้ก่อนนะฮะ นี่นะครับ
yang membanggakan saya
ทีนี้อัน วาก็เลย
walaupun
พูดอย่างนี้นะฮะเขาบอกว่า
anak-anak tapi majoriti anak-anak
เขาเลยมีคำ สั่งให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียเองเนี่ย
keupayaan
ไปติดต่อเจรจาทั้งไทยแล้วก็กัมพูชานะครับ
baru, canggih,
ให้กลับมาร่วมโต๊ะเจรจาในการสร้างสันติภาพใหม่อีกครั้งหนึ่งนะฮะ
E V
โดยข้อตกลงโดยจะไปจะเป็นการคุยในข้อตกลงเดิมก็คือเรื่องการถอนกำลังออกจากชายแดนแล้วก็ประเด็นการแก้ไขปัญหาระเบิดจากทุ่นระเบิดแบบนี้นะฮะ
dan
นี่บอกให้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของมาเลเซียเนี่ยไปดิวแล้วนะฮะ อยากจะให้คุยต่อนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับทางพรรคประชาชนก็มีการออกแถลงการมานะฮะบอกว่าข้อเสนอมาตรการการทูตเชิงรุกที่จะสร้างความได้เปรียบให้กับไทยในสถานการณ์เร่งด่วนในตอนนี้นะฮะหลังจากเกิดเหตุเหยียบระเบิดนะครับก็คือหนึ่งฮะ อันนี้พรรคประชาชนบอกนะครับ นายกอนุทินต้องสายตรงกับทรัมป์ครับแล้วก็นายกมาเลเซียอย่างอันวาอิบราฮิมทันทีครับในฐานะสักขีพยานข้อตกลงสันติภาพโดยยืนยันจุดยืนของไทยว่าไทยต้องการรักษาข้อตกลงให้คงอยู่เพื่อทำรงสันติภาพแต่เขมรเป็นฝ่ายละเมิดข้อตกลงครับนี่คือให้รีบโทรแจ้งฮะสองครับดำเนินการมาตรการเชิงรุกของไทยจำเป็นต้องเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนก่อนที่นายกของเขมรอย่างฮุนมาเน็ตจะโทรไปหาทรัมป์หรืออันวาอิบราฮิมฮะคือให้รีบโทรไปก่อนฮะก่อนที่ฮุนมาเน็ตจะโทรสามฮะไทยยังควรทำหนังสืออย่างเป็นทางการเรียกร้องให้สหรัฐพิจารณาระงับความร่วมมือทางการอาหารกับกัมพูชาจนกว่ากัมพูชาจะกลับมายึดมั่นในข้อตกลงสันติภาพเหมือนเดิมสี่ฮะรัฐบาลไทยต้องไม่ลืมว่าวิธีการที่มีประสิทธิภาพที่สุดในการจัดการไม่ให้กัมพูชามีพฤติการเป็นภัยความมั่นคงของไทยคือการตัดท่อน้ำเลี้ยงฮะนั่นก็คือทุนเทาสแกมเมอร์ในเขมรและขบวนการฟอกเงินในไทยครับนี่นะฮะ อันนี้ท่าทีของพรรคฝ่ายค้านผู้นำพรรคฝ่ายค้านนะฮะอย่างพรรคประชาชนนะครับเขาออกมาแนะนำสี่ข้อนี้ให้รัฐบาลไทยทำอย่างเร่งด่วนที่สุดนะฮะในขณะเดียวกัน อีกหนึ่งท่านนะสสพรรคประชาชนอย่างคุณจิรัฏฐ์ทองสุวรรณนะฮะก็โพสต์ข้อความเกี่ยวกับประเด็นนี้เหมือนกันบอกว่าให้ใช้ข้อตกลงที่มีจัดการปัญหานะถ้าระเบิดเพิ่งวางจริงเรายิ่งได้เปรียบไม่ใช่ไปยกเลิกข้อตกลงระหว่างประเทศซึ่งเป็นข้อตกลงสันติภาพละเมิดกติกาก็ต้องบังคับให้อยู่ในกติกาไม่ใช่ไปยกเลิกกติกาแล้วนายกปล่อยให้กองทัพตัดสินใจถอนตัวจากข้อตกลงระหว่างประเทศเองได้อย่างไรนี่คุณจิรัฏฐ์ก็โพสต์เอาไว้ในลักษณะแบบนี้ตั้งคำถามนะฮะเกี่ยวกับท่าทีของรัฐบาลและก็กองทัพนะครับ